สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง เจ็ด ร่วมกับบริษัททีวีบูรพาจำกัด เสนอ ที่สุดของความสามารถ ที่สุดของความเก่งกาจที่คาดไม่ถึง ที่สุดของคนที่จะทำให้คุณตื่นตะลึง ในรายการกระบี่มือหนึ่ง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพวกพวกเราน้องบับเบียและพี่คมสันเป็นประจำทุกเที่ยงคืนวันจันทร์
กับความสดกว่าเจ๋งกว่าและเหนือชั้นกว่า
ของคนเก่งระดับสุดยอดทั่วเมืองไทย
ที่เรารวบรวมไว้ในรายการกระบี่มือหนึ่ง
กระบี่มือหนึ่งเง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 งโอ้โหการงานมันเยอะแยะมากมายจริงครับเปียครับคุณผู้ชมครับดูดิเนี่ยโอ้โหเต็มไปหมดอะไรก็มีโอ้เยอะแยะมากมาย
วิ อะไรกันพี่ขนมาตั้งสองสามแฟ้มเชียวอะไร
เอาใช่เนี่ยคุณผู้ชมครับที่เห็นทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับคือเรื่องที่คุณผู้ชมแนะนำเข้ามาไงแนะนำกระบี่มือหนึ่งโอ้โห
อ๋อ
เก่งๆเจ๋งๆนั้นเลยเปียะเนี่ยเลือกไม่ถูกเลยนะรักพี่เสียดายน้องนะดูดิคนนี้ก็ดีเห็นไหมคนนี้ก็เจ๋งเนี่ยโอ้โหเลือกยากมากเลยฮะ
โอ้ อ๋อคือพี่คมสันกำลังจะหมายความว่าใครนะคะที่ผ่านการนำเสนอของรายการกระบี่มือหนึ่งเนี่ยแสดงว่าผ่านการคัดสรรมาแล้วอย่างดีใช่ไหมคะ
อืม ใช่เลยล่ะครับเพราะว่าที่เห็นนะครับคุณผู้ชมครับนี่เพียงส่วนเดียวเท่านั้นนะครับนี่อยู่ที่ทีมงานตั้งเท่านี้นะ
โอ้โห โอ
นี่ผม้ช่วยช่วยไงแบ่งมาคัดโอ้โหเยอะฮะ
ดู ดูเป็นคนดีนะ
ใช
งั้น่ก็ปล่อยให้พี่เขาทำงานไปก่อนแล้วกันนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเรานะคะไปชมค่ะว่าวันนี้เนี่ยมีตัวอย่างกระบี่มือหนึ่งอะไรกันบ้างค่ะ
อืม
กระบี่มือหนึ่งค่ำคืนนี้เตรียมพบกับลีลาไม่ธรรมดาของแชมป์โยโย่ระดับเอเชีย ลีลาขั้นเทพโยโย่มหัศจรรย์ ออกสเต็ปกับตำรวจไทยหัวใจบีบอย ความสามารถแบบชาวเกาะกับเทคนิคการเจาะหอยด้วยความเร็วและแม่นยำโคตรเซียนเจาะหอย
โอ
โอ้โหเนี่ย้เจ๋งทุกเรื่องเลยครับคุณผู้ชมครับนี่มาจากเชียงใหม่นะนี่ก็ดีจากภูเก็ตนี่ก็ไม่ใช่ย่อยอ่ะโอ้โหเรื่องไม่ถูกจริงไปอะ
ย ค่ะ อ๋อ โอ้อย่างนี้นี่เองแสดงว่ามีคนเนี่ยให้ความสนใจนะคะแนะนำคนเก่งมากความสามารถมาให้กับเราไม่น่าล่ะถึงมีแต่คนเก่งคนเจ๋งนะมาเยือนโมเดลลิ่งกระบี่มือหนึ่งของเราโอ
อืม ใช่เลยครับเดี๋ยวตรงนี้พอแค่นี้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวถ่ายรายการเสร็จค่อยไปเลือกต่อนะ
้ โอ้เยอะมากเออ
คืออยากจะบอกคุณผู้ชมครับว่าที่ว่างข้างล่างจอเนี่ยนะครับยังรอข้อความคุณผู้ชมอยู่ครับจะติจะชมจะเสนอแนะอะไรนะครับส่งข้อความมาได้เลยครับที่เบอร์
นี่
สี่ เจ็ด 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 หนึ่ง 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 ข้อความละหกบาท
ส่วนช่วงนี้นะคะเป็นช่วงของคลิปชวนอึ้งค่ะคลิปนี้นะคะถ่ายทำที่ประเทศจีนกันเลยทีเดียวอ่าเป็นความสามารถของการทำสายไหมค่ะ
เดี๋ยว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 สายไหมใช่ไหมเปี๊ยะที่เป็นน้ำตาลนุ่มๆฟูๆสีๆใช่ไหมที่ใส่มาในถุงอ่ะ
ใช่ <laughs> อ่า เออ
โหนี่ชอบกินมากเลย
อ่าแล้วเดี๋ยวต้องไปดูนะว่าสายไหมเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยเป็นคลิปชวนอึ้งได้ยังไงไปชมกันเลยค่ะ
ไปดูเมืองจีนเลย
อ่า
ช่วงคลิปชวนอึ้ง
ดูดูดูนี่ค่ะเขาทำเป็นกลีบดอกไม้
เฮ้ยโอ้โห
อ่ากลีบแรกไปแล้วใช่ไหมชั้นแรกไปแล้วใช่ไหม
ยังมีอีกเหรอ
ยังไม่พออ่าระดับคนจีนเนี่ยเขาทำอะไรเขาทำยิ่งใหญ่นะไม่เชื่อลองดูอ่ะที่จริงคนอ่า
อ๋อนี่อีกชั้นหนึ่ง
อ่าอีกชั้นหนึ่งมาแล้วมาละสีมาละ สวยไหมสวยไหม
น่ารักมากเลย
เนาะนี่
เออดีนะอย่างนี้ดีนะอืม
สร้างสรรค์นะสร้างสรรค์นะเอออ่ะยังไม่พอยังไม่พอคือมันยังไม่อึ้งพอเอา
ยังมีอีกเหรอฮะ
เอาอีกไม่เชื่อดู
โอ้โห
เออ นี่นี่นี่หยอดหยอดต่อ
นี่ชั้นที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยชั้นที่สามแล้วนะเป็นกลีบดอกชั้นที่สามแล้วนะเนี่ย
สามแล้วสาม ไอ้
โอ้โห
คราวนี้สีฟ้าบ้างอ่ามันต้องแบบว่า colorful หน่อยอ่ะ
เออ เออสวยดีอ่ะ
เออ แล้วคนนี่นะขอบอกว่าโอ้โหมาดูแล้วแบบเฮ้ยมันสวยมากและนี่นี่ใหญ่มากนะคือตอนนี้ขนาดที่ใหญ่มากแล้วแต่ก็ยังไม่พอ
เจ๊ยังไม่หยุดเหรอฮะ
เจ๊ยังไม่หยุด
โอ้โห
อาเจ๊บอกว่าเนี่ยโอ้โหเล็กๆไม่ใหญ่ๆเจ๊ชอบเงี้ย
นี่เจ๊แกทำออกคลิปหรือเปล่าฮะ
เออโอ้ย
ทำจริงๆแกทำเยอะกลีบขนาดนี้หรือเปล่าเนี่ยเจ๊
นี่เลยเป็นหนึ่งในลูกค้าเดี๋ยวถ่ายมาอ่ะนี่นี่สีฟ้าฟ้าฟ้ามาแล้วฟ้ามาแล้ว
โอ้ กลีบชั้นที่สี่นะอันนี้อ๋อนี่โอ้โห
ใหญ่นะ เออ นี่
มาหือมาฮะ
เจ็ด ดูใหญ่แค่ไหน
โอ้คลิปชวนอึ้งอยู่นี่เปียะ
เป็นไงโอ้
เทคนิคการทำเขาสุดยอดมากเลยนะ
ใหญ่มากด้วย
และไม่เคยเห็นสายไหมและใหญ่โตมโหฬารขนาดนี้ครับอยากจะฝากเปียะนะไปบอกอาเจ้ลูกค้าที่ยืนกินเมื่อกี้นิดหนึ่งฮะ
<laughs> เอาฝากอะไรเขาคะพี่
ระวังเบาหวานนะครับโอ้โหอันใหญ่ขนาดนี้กินเข้าไปในน้ำตาลในเลือดนี่ขึ้นปื๊ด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 อย่างนี้เลยนะฮะ
โอ้ เขาอาจจะกินกันทั้งหมู่บ้านเลยก็ได้
นั่นน่ะสิกินได้ทั้งครอบครัวนะแล้วก็อยากจะฝากบอกคุณผู้ชมนะครับว่าถ้าคุณผู้ชมมีความสามารถพิเศษอะไรก็ตามนะครับถ่ายคลิปนะครับแล้วส่งมาที่รายการของเราได้เลยครับวันนี้ผมมีตัวอย่างครับเป็นนักร้องน้องใหม่
<laughs> เออ เฮ้ย เอีย
อยากจะฝากไว้ในอ้อมใจของชาวเจ็ดสีทุกคนครับ
หูยอะไรอ่ะโอ้
เขาร้องเพลงเพราะมากเลยครับไปชมคลิปตัวอย่างนี้กันครับ
ไปเลยค่ะ
Happy birthday to กระบี่ Happy birthday to กระบี่ Happy birthday กระบี่มือหนึ่ง Happy birthday ห้าปีกระบี่ สุขสันต์วันเกิดกระบี่มือหนึ่งครับครบรอบห้าปีแล้ว ยี่ ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับคมสันลูกโยธินพัฒนานะครับคนอะไรไม่รู้หน้าก็หวานและเสียงหวานกว่าหน้าอีก โอ้ย
ถ้าบอกกันก่อนนะนี่ถ้าบอกให้เตรียมตัวก่อนนะจะไม่ชื่นชมอะไรขนาดนั้นเลย
สุดยอดมากเลยเห็นไหมนักร้องน้องใหม่
คนอะไรแสดงความสามารถเป็นเพลง Happy Birthday โอ้นะเออแต่ก็ขอชื่นชมนะคะเพราะว่าถ่ายออกมาเป็นแนวนอนไงถูกต้องตามกติกามากเลยแล้วก็ดูแล้วก็หล่อนะก็ดูได้ก็ดูได้ก็โอเค
อืม ใช่แล้วนะครับคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมมีความสามารถพิเศษนะครับถ่ายคลิปแล้วส่งมาที่รายการของเราเลยนะครับย้ำอีกครั้งว่าต้องถ่ายแนวนอนเท่านั้นนะครับ
ค่ะ นี่
ถ้าคลิปไหนได้รับการคัดเลือกมาออกอากาศเรามีของรางวัลมอบให้ครับ
ใช่ค่ะส่วนแฟ้มนี้นะแฟ้มนี้เนี่ยยังรอคุณผู้ชมนะคะแนะนำคนเก่งๆเข้ามาให้กับเรานะคะสามารถโทรมาแนะนำก็ได้ค่ะ หรือว่าเข้าไปที่ Facebook ก็ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช กระบี่ทีวีเจ็ด ค่ะ
ถ้าเรื่องที่ใครแนะนำเข้ามาได้รับการคัดเลือกมาออกอากาศผู้แนะนำเรามีโบนัส love ๆมอบให้มูลค่า สามพัน บาท
เตรียมพบกับลีลาไม่ธรรมดาของแชมป์โยโย่ระดับเอเชียที่จะมาสร้างความตื่นตะลึงด้วยท่วงท่าระดับเทพ กระบี่มือหนึ่ง